วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ เรามาอยู่กันใน EP ที่ 3 นะครับกับ
พูดไป
Raccoon Friday ยังต้องไม่ action เลยหนึ่งเอาไป
เอา
<laughs> ตื่นเต้นมันตบก่อน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
action นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่อัดไว้อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปของเราจริงๆนะครับ ก็คือก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ 12 นะ
อ่า
แต่แป๊บหนึ่งนะมันบังหน้าเรา เอากลับลงไป โอเค แต่ว่าเรามาพาก
อธิบายดีกว่าเรียกว่า
เอามาอธิบาย
ไม่ได้พากตามมาอธิบายทีละขั้นตอนนะพอดีอัดไว้เมื่อวันจันทร์แล้วนะครับก็วันใช่จะเริ่มอัด
นี่มาเริ่มที่วันราคาวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ยังเป็น6.7 ล้านอยู่นะครับ6 ล้าน9
อ่า
6ล้าน9โอเค อันแรกสุดเลยเนี่ย อย่างแรกเข้าไปนะครับ คืออะไรครับ เราต้อง
พยายามสแกนเนี่ย ให้ได้สัก 40% นะครับก็คือถ้าไม่ได้ 40%เนี่ยให้ใช้เพชรสุ่มสักครั้งสองครั้งก็ได้นะคิดว่าน่าจะได้แหละ แต่ถ้า บางคนไม่อยากเสียเพชรเลยก็สุ่มเป็นรายวันบางครั้งก็ได้20บางครั้งก็ได้40บางครั้งโชคดีจริงๆก็ได้60ก็มีครับ
อย่างวันนี้นะได้ 40%
ใช่อย่าง วันนี้ได้60วันนี้เสีย
ไม่วันนี้วันจันทร์นี่เราพูดตามในคลิป
อ๋อวันนี้ได้ 40% อันนี้นะครับคือการจัดเซตเนี่ยก็คือจะเน้นไปที่ หน้ากากหวานก่อนก็คือให้หน้ากากหวานเนี่ยออกโจมตีก่อนหน้ากากหวานออกก่อนเนี่ยลูกไฟจะหมดถูกไหมครับ แล้วก็พอมันติดกระดูกแดงเนี่ยมันจะได้ลูกไฟมาอีก2ลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้ลูกไฟมา2ลูกเนี่ยก็เอาบอลทองยิงให้ติดบทขยี้นะครับ เพื่อที่จะได้โจมตี damage เพิ่มขึ้น 30% แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อย auto ไปเลยครับคือเน้นแค่2ตัวนี้แล้วก็เซตอีกตัวหนึ่งที่ใช้ skill ulti ก็คือซอมบี้แมนนะครับ อันนี้ก็เริ่มนะครับก็อย่างที่บอกครับอันนี้ก็คือจะเอา
ไปแล้ว
หน้ากากหวานตีขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยพอลูกไฟเหลือ1แล้วมันจะเร่งมาอีก2นะครับเพราะว่าติดกระดูกแดง เสร็จปุ๊บเนี่ยบอลทองก็ใช้ ulti นะครับเพื่อเอา skill บทขยี้นะครับอันนี้ก็จะได้ damage อีก 30% แล้วก็ที่เหลือเนี่ยปล่อย auto เลยครับก็ให้ซอมบี้แมนไว้ heal แล้วก็ตัวของฟูเคเกาเนี่ยเอาไว้เพื่อลด damage นะครับเพราะว่าตัวของผมเนี่ยเลือดไม่เยอะเลยต้องเอาตัวลด damage มายืนเพื่อให้ยืนครบ4 turn ต่อ phase แล้วก็ครบ3 phase นะครับในตะขาบวันจันทร์ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับก็ ตะขาบวันจันทร์เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับก็จะเน้นปล่อย auto ไปเลยก็ ให้หน้ากากหวานบอลทองกับซอมบี้แมนใช้ ulti แค่นี้เลยครับง่ายๆเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับก็ damage หลักที่ทำจากตัว ทำ damage หลักนะครับก็จะเป็น ตัว เสือไอสิงโตนะครับสิงโต
แต่ติดเรียกเสือเหมือนกัน
บีสคิง บีสคิงกับตัวหน้ากากหวานนะครับจะเป็นตัว damage หลัก2ตัวของผมนะครับแล้วก็ กาโร่เนี่ยไว้เสริม damage อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนเนี่ยไว้ heal แค่นี้นะครับ หลักๆก็จะแค่นี้
พอ turn หลังๆแล้วก็ลูกบอลจะเหลือนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะกด skip ไปยาวๆนะ เพราะว่ามัน เหมือนกันทุก turn นะครับ เหมือน เพราะว่าตะขาบวันจันทร์เนี่ยไม่เก่งมากนะครับ ก็จะ
damage จะเบากว่า
ใช่ จะคล้ายๆกันทุก turn
แต่ว่าตะขาบวันจันทร์เนี่ยครับเขาจะมี passive คล้ายๆตัวกระบองเหล็กว่าเมชาการ์ดที่เป็น ป้องกัน ลด damage นะครับ
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นสัญลักษณ์โล่เขียวๆตัวนี้จะลด
โล่
damage เพราะงั้นเนี่ย การทำ damage ในวันจันทร์เนี่ยมันจะน้อย คือไม่ใช่น้อยแค่คนเดียวนะ คือทั้งเซิร์ฟเวอร์คนทั้งเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำได้น้อยกว่า
นอนทางเซิร์ฟ
แล้วมันเพราะมันตีได้2รอบเลยมันมีแค่2ร่าง
อ๋อ
มันก็เลยตีได้น้อย แต่ระดับกล่อง
ก็น่าจะ
S มันก็จะลดลงมาเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้เหมือนตีสองครั้งผมก็ได้ S แล้วจำไม่ได้มีอยู่วันหนึ่งอะตีครั้งเดียวขึ้น A เลยครับ
เดี๋ยวเราไปดู
อันนี้ก็
รอ เฟสที่ 2นะ
เฟสสอง เฟสสอง
อันนี้มีเทคนิคอะไรไหมหรือว่าเลือด ไม่ลด
อันเนี้ยสังเกตเลือดนะครับคือทุกตัวเกิน 80% หมดนี้อันเนี้ยไม่ต้องย้าย position นะแต่ว่าถ้าตัวไหนที่เลือดต่ำกว่าสัก 50% เนี่ยให้เอาตัวนั้นไปไว้ด้านหลังนะครับเพราะว่าตะขาบมันจะตีแต่ตัวด้านหน้าว่ามันจะตีด้านหน้าสลับหลัง แต่ว่า ถ้าตัวไหนเลือดเหลือเยอะเอาไปด้านหน้าดีกว่ามันจะชนบอสได้นานกว่า
เพราะ turn แรกมันเริ่มตีข้างหน้า
ใช่ใช่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนเดิมครับ step เดิมหน้ากากหวานก่อนบอลทอง ตามด้วยซอมบี้แมนนะที่ใช้ ulti ที่เหลือก็ปล่อย auto ไปเลยครับ แล้วก็ฟูคิเกามาลด damage เหมือนเดิม เพราะนี้ครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับถึงแม้ บอสตัวนี้จะไม่ได้โหดมากอะไรนะครับแต่พอหลังๆเนี่ยเลือดก็ลดอยู่บ้างนะครับอาจจะสัก50 40-50% ซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้ถึกขนาดนั้นไม่ได้เลือดเป็นล้านห้าล้านสองล้านหรือ
ใช่ 3 ล้าน
แบบ 4 ล้าน5 ล้านแบบ กายอีกนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็เลยยืนได้ไม่นานเลยต้องเอาตัวลด damage มาด้วย
ใช่ถ้าสมมติว่าคนที่ เลือด HP ถึงเนี่ยก็สามารถสลับเอาตัวลด damage ลงไปเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่คือคนที่เลือด เกินสัก1.5 ล้านนะครับ
แนะนำ
เอา ฟูเคเกาออก เอาด็อกเตอร์จีนัสมาแทน แล้วก็ คนที่มีอะตอมิกนะครับเอาอะตอมิกมาแทนบอลทองจะแรงกว่าผมอีกคือผมอ่ะไม่มีอะตอมิกนะครับคือถ้ามีอะตอมิกเนี่ยผมว่าผมได้ damage อีกนิดนึงครับเพราะว่าเวลาซอมบี้แมนไปตีเนี่ย อะตอมิกจะไล่โจมตีผมจะได้ damage เพิ่มขึ้น
ใช่เป็น passive ของเจ้าตัวอะตอมิก
ใช่จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่นี้ไม่ได้
ซึ่ง ตอนนี้ครับที่กายหงิดเขาปรับปั้นอะตอมิกมานะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เขาใช้แล้วเขามีแฟลชประกายแสงทำให้การไล่โจมตีเนี่ยเกิดขึ้น2ครั้ง
เพื่อ แฟดใช่ ใช่เขาก็ได้ damage เยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วครับ turn แรกนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับที่เหลือผมจะกด skip ไปรัวๆแล้วเพราะว่า บอสวันแรกไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับมันง่าย ไม่ต้องมีการจัดทีมอะไรมากมายนะครับ
นี่ damage ก็ได้ ยังเหลืออีกครั้งสองครั้ง
สองครั้งอันนี้จะกด skip รัวๆละ
โอเค นี่กด skip เมื่อกี้ damage ได้เท่าไหร่นะ
80 80M
80 ล้านเนาะ 80 ล้านต่อไปก็ถ้ากด คลิปไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้กด skip อีกรอบที่2ได้78
78
ก็จะพอๆกันนะครับ
ประมาณ 80M นะ 80M ต่อ turn รวมๆก็ได้ประมาณ 232M นะครับ อันนี้คือวันจันทร์นะครับ มันจะน้อยกว่าวันอื่นอย่างที่คูณบอกนะครับ ก็คือมันตีได้แค่2รอบ แล้วก็มันมีต้านทานมีนู่นนี่นั่นก็ตีไม่ค่อยเข้านะครับ
ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่
วันพุธตะขาบวันพุธนะครับ
สคำพุธ แล้วบางคนบอกว่าจะมีคำถามว่าเอาแล้วว่าการบางที่บางคนแบบเอ้ยเอาแล้วเอาแบบราชาน่านฟ้าขึ้นอย่างเงี้ยไว้เพิ่ม damage เนี่ยดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าจะเอาราชาน่านฟ้าขึ้นนะเอาดรจีนัสขึ้นดีกว่านะครับ
จะมี
เพราะว่า เรียกว่าอะไรดี ราชาน่านฟ้าเนี่ยมันบวก extra damage แค่2 turn นะครับ แต่ว่าดรจีนัสเนี่ยบวกทุก turn 30% เท่ากันนะครับ ก็เน้นไปทางดรจีนัสจะดีกว่า ยกเว้นคนเล่นไปทางสายโบลอสนะครับ ก็คืออยากได้มีสายพลังเพิ่มเติมแบบสายสีม่วงครับ เข้ามาอยู่ในทีม
จะทำให้ ulti ของโบลอสตีแรงขึ้นนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าทีมเรามีโบลอสหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ครับ โอเคก็ตามนี้ต่อไปก็ไปดูคลิปที่2นะครับคลิปนี้อัดไว้เมื่อวัน
พุธ
พุธ <laughs> นะครับวันพุธ อันนี้ก็ damage แตะ7 ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
7 ล้าน ก็ต่างกว่าเดิมแสนเดียวไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับ item ของตัวละครนะว่าเป็นอะไรนะสามารถย้อนไปดูนะครับคลิปของการรีวิวโบลอสได้นะครับผมเราจะอธิบายไว้ในนั้นอันนี้สุ่ม วันนี้สุ่มอาจจะ
รอบนี้เหมือนจะสุ่มไม่ดีมั้งเหมือนจะต้องเสียเพชรสุ่มนะครับ
น้อยๆนะ
ให้มันได้ 40% เอ้
พยายามให้ได้ 40% ใช่ไหม
ยรอบนี้ไม่เสี่ยง
40 ป่ะ
40% ก็พอนะครับ 40% ก็พอ
ไม่จำเป็นต้องกดเพิ่มมากกว่านั้นเนาะเว้นแต่ว่าแบบไม่ถึงแต่ผมว่าไม่คุ้มเสียนะ
ใช่
ใช่ไหม
มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ 40% ไป
แต่พยายามให้ตีได้ขั้นต่ำอยู่ที่กล่อง A นะครับเพราะว่าถ้า ได้กล่องต่ำกว่ากล่อง
กล่อง
A เนี่ยมันจะไม่ได้ลูกแก้วสีทอง
ทอง ให้เลขคี่อยู่แถวหน้า เลขคู่อยู่แถวหลังหรือเลขคู่เลขคี่แถวหลังหรือเลขคู่อยู่แถวหน้า
เดี๋ยวก่อนเขาจะงงเลขคู่เลขคี่เลขคู่เลขคี่นี่คืออันดับการตีโอเคไหม
สปี ดใช่
อันแรก
แถวแรกวาดกลมๆนี้3ตัว
135อยู่ข้างหลัง
หน้าหรือหลังก็ได้คือ ให้ตัวที่ออกก่อนอะเลขคี่อะ speed เลขคี่อะ
โอเคสมมติว่าผมเอา1 3อันนี้สมมติ
สาม ห้า
อันนี้ก็
สองสี่หก
แต่ในแถวเดียวกันเนี่ยในแถวตัวนี้เดียวกันจะสลับตำแหน่งตรงอะไรยังไงก็ได้
สลับกันยังไงก็ได้
4 6สมมุติว่าตัวหนึ่งตีก่อน
ตัวหนึ่ง
โป๊ะ แล้วมันจะมีโอกาส 50% ใช่ไหม
ใช่โอกาส50%ที่จะไล่โจมตีตีเราคืนอะ
รอบแรกไปโป๊ะเราโดนตะขาบตีรอบแรกชึก1ขีด
อ่า
โดนตีคืน1อันนี้ครั้งที่2เข้าตรงนี้ครั้งที่ 3ครั้งที่3ซ้อนตรงนี้
เออ สาม ใช่
เพราะงั้นเนี่ย damage มันจะแชร์ใช่ไหม
มันจะแชร์หน้าหลังเพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวไหนตายหรือก่อนตัวอื่น เลือดจะลดพอๆกัน
พอๆกันแต่ว่าผัดกันลดนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่รู้เอา1
ใช่
2 3มาเรียงกันด้านหน้าเลยเนี่ยมันก็จะโดน
ใช่มีโอกาสตายประมาณ turn ที่สาม
สูงมาก
turn ที่สี่เนี่ยถ้าเลือดไม่ได้เยอะจริงๆนะครับเลือดไม่ได้เกิน1.5 ล้านเนี่ยตายเรียบนะครับ สำหรับคนที่ไอตัวละครที่เลือดต่ำกว่า1 ล้านเนี่ยพยายามเรียงทีมอย่างนี้นะครับ
ใช่
อ่า
มันตะขาบมันจะตีได้ทั้งหมดกี่ turn นะสมมติว่า4ครั้ง
โอ้รวม follow up มัน แล้วแต่โชคเลยว่ะ
ใช่แล้วแต่โชคเลย ก็อันนี้ก็จะนับได้ลำบากเพราะมัน 50% เนาะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูของจริงไหม
แต่ว่า ทักษะไอเดียมันจะประมาณนี้เนาะ
ใช่ concept มันจะประมาณ
คอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับต้องเรียงแบบนี้เท่านั้นนะเพื่อความอยู่รอดนะครับ การโจมตีเมื่อกี้ไปถึงตรงนี้จัดทีม
อ่ะ เนี่ยครับสังเกตนะครับ135เนี่ยจะอยู่แถวหน้า
อย่างที่เราบอก
speed นะครับ speed 246จะอยู่แถวหลังอันนี้เป็นตะขาบวันพุธนะครับวันพุธใช่เหมือนเดิมนะครับก็คือเอาหน้ากากหวานนะครับ ไล่ตบก่อนแล้วก็
เสือตาม
ใช่แล้วก็ให้เอาบอลทองเนี่ยตีเพื่อให้ติดบทขยี้นะครับ
เทิร์นที่2เห็นไหมอันนี้อยู่แถวหลัง
ใช่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีโอกาส 50%ที่จะเกิด follow up นะครับเพราะฉะนั้นพยายามกระจาย damage กัน
แม่โดน follow up
อันนี้ก็คือจะแชร์ damage กันไปเรื่อยๆนะครับ
แต่การที่ฝั่งเรา follow up อย่างเงี้ย
อ่า
ตะขาบจะไม่ follow up ซ้อนนะ
ใช่ไม่สอนถูกต้อง
อันนี้ฟูเกะเกาโดน
อันนี้ก็จะตีแถวหน้าเป็น turn ของตะขาบนะครับ
ตะขาบ ถ้าตะขาบตีปกติของมันจะตีแค่แถวหน้า เพราะงั้นตัวที่อยู่แถวหน้าควรจะถึกหน่อยนะครับ
อันนี้ก็คือปล่อย auto ตามปกติเหมือนเดิมนะก็คือหน้ากากหวานตีให้ติดกระดูกแดง บอลทองตีให้ติดบทขยี้นะครับแล้วก็ ซอมบี้แมน anti เพื่อ heal นะครับก็หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนวันจันทร์นะครับชื่อว่าเหมือนวันจันทร์
แต่ว่าข้อดี
damage จะได้เยอะหน่อย
ของตะขาบวันนี้ใช่จะไม่มี skill passive ป้องกันอะไรเลยนะสำหรับตะขาบเพราะงั้นเนี่ย ตะขาบตัวเนี้ยจะอ่อนแอที่สุดครับถ้ามาวัดมาโม้ damage กันนะครับเขาก็จะมาโม้วันนี้กัน
<laughs> ของเราก็โม้วันนี้แหละ
เราก็โม้วันนี้แหละได้ 360M เพื่อนๆลองทายกันครับว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่อ่ะ
ลองดู
ไม่ของต้นคลิปบอกไปแล้วว่า 360M แต่ว่ารอบนึงอ่ะจะได้เท่าไหร่
อ๋อรอบเดียวเท่าไหร่ ลองดู
แต่มีผลมากเลยนะการจัดทีมถ้าจัดทีมไม่ถูกเนี่ยครับสำหรับตะขาบวันพุธเนี่ย
ใช่
damage หายเยอะที่สุด
เดี๋ยวลองเฟสแรกเนี่ยจะยังเห็นผลไม่ชัดนะครับเห็นไหมเพราะว่าเฟสแรกเนี่ยมันยังไม่ติดกระหน่ำ นะครับคือตะขาบเนี่ยมันยังตีเบาอยู่แต่เดี๋ยวพอ turn ที่2ครับเห็นชัดเลยว่ายังไงมันก็ต้องแยกอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องให้ลำดับมาสลับกันนะครับแล้วก็ลองสังเกตเลือดของทุกตัวนะครับคือถ้ายังเกิน 50% อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องสลับอะไรมากนะครับก็ยังเน้นตำแหน่งเดิมก็คือให้ตำแหน่งหน้ากับหลังสลับกันนะครับอันนี้ก็เริ่มไปเลยนะเพราะทุกตัวเลือดเกิน 50% หมดนะครับ เหมือนเดิมครับก็หน้ากากผ่านเปิดก่อนนะครับให้ติดกระดูกแดงแล้วก็ บอลทองตีแช่ ulti เพื่อให้ติดบทขยี้นะครับ แล้วก็เปิด ulti ของตัวซอมบี้แมนไว้ให้มันฮิวเลือดนะครับ
แล้วก็ตะขาบร่างสองมีอะไรเพิ่มมานะมีพ่นพิษ
แล้วก็จะตีแรงขึ้นหน่อยนึงนะครับก็ เดี๋ยวลองจบตอนนี้ลองดูนะครับเลือดของตัวผมเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 40% หรือ 30% ทุกตัวนะครับ
กาโร่เริ่มไปแล้วแต่กาโร่มีข้อดีนะ มันนี่ไม่ย่อท้อได้ เหมือนมูเมงไรเดอร์กับซูเปอร์ดักชาย
ใช่
ถ้าเป็นตัวปั้นเนี่ย
เนี่ย กาโร่ผมเลือดเท่าไหร่นะ
สบาย
650,000 มั้งหรือ 700,000 เนี่ยครับดูดิดูเลือดเดี๋ยวครับน้อยที่สุดละตอนนี้
ไม่ได้ปั้น ของไปที่หน้ากากหวานกับเสือหมด <laughs> แต่คุ้มกว่าเยอะ
เน้น damage เน้นรีด damage คราวนี้นะครับขึ้น phase ที่3เนี่ยตัวไหนที่เลือดน้อยกว่าเนี่ยน้อยกว่า 30% เนี่ยย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับอันเนี้ยอาจจะต้องไม่จำเป็นต้องจัด1 2 3 4เลยเอาตัวไหนเลือดน้อยย้ายไปอยู่ด้านหลังเลยครับ เอาให้แบบตัวที่1ตัวที่2ออกก่อน แล้วก็ให้ตัวที่3ออกทีหลังนะครับคือเหมือนว่าให้คอซอมบี้แมนมันฮิวเลือดนิดนึง เข้าใจไหมเนี่ย หรือต้องจดในป้าย ตรงนี้ก่อนนะครับตัวไหนที่เลือดน้อยกว่า 30% เนี่ย
อย่างเช่นในภาพนี้เมื่อกี้ กาโร่ตอนนี้กาโร่เลือดน้อยเอาไปไว้ข้างหลัง
น้อยสุด ใช่แล้วก็หน้ากากหวานก็น้อยแต่หน้ากากหวานออก1เนี่ยผมจะย้ายหน้ากากหวานมาด้านหน้าแทนเพราะว่าถ้าหน้ากากหวานออกก่อนแล้วตะขาบไล่โจมตีเนี่ยกาโร่ผม
กาโร่จะตาย
จะตายเลย เห็นไหมครับผมจะเอา1 2ออก1 2ออกก่อนเพราะว่าเลือดแถวหลังของผมเนี่ยยังเหลือเยอะเกิน 30% อยู่ ผมจะให้หน้ากากหวานกับบอลทองออกก่อน
คือมันตี 50% เนี่ยมันเกิดฟุกติดขึ้นมามันตีข้างหลังสองรอบก็ไม่ตายยังไม่ล้มใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวข้างหลังผมยังไม่ล้มแน่ๆแล้วก็ใน2 turn เนี่ยคอซอมบี้แมนเนี่ยมันจะฮิวกาโร่ได้ในระดับหนึ่งกาโร่ก็จะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวลองกด play เลยต่อเลยนะ
แต่สุดท้ายตายไหม
รอบนี้เหมือนไม่ตายนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เอาไปสลับหน้ากากหวานเกือบจะสลับอะ
ไม่สลับไม่สลับเกือบจะสลับแล้ว <laughs> ไม่สลับไม่สลับ ลังเลไงตอนนั้นยังลังเลอยู่
มันต้องคิดก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมันจะ
ไม่ต้องลังเลแล้ว
ไม่ต้องลังเลนะ
เนี่ยเห็นไหมครับกาโร่ก็คือฮิวเลือดมานิดหน่อยแล้วมันก็จะไม่ตายแล้ว
เสียวๆ เพราะ passive ของซอมบี้คอซอมบี้ใช่ไหมเป็น
เนี่ยครับเห็นไหมโดนไล่โจมตีมาก็ไม่ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดไม่ย่อท้อละ เดี๋ยวพอขึ้น turn ใหม่นะครับก็ซอมบี้แมนก็จะฮิวละอันนี้ก็จะอยู่ตัวละ
ยิง ulti
เนี่ยครับก็ให้ตัวหลังตีก่อนนะครับเพราะตัวหลังเลือดเยอะนะครับแถวหลังเนี้ยเลือดยังเหลือเยอะอยู่
เมื่อกี้เอาไปไว้ที่เดียวกันนี่กาโร่ไม่ได้ตีละ
ล่วงแล้ว กาโร่น่าจะล่วงตั้งแต่ turn นี้ละอันนี้กาโร่ก็เหมือนจะล่วงแต่ล่วง
เป็นละเลือดมันน้อยจริงๆ
turn 4 แล้วมั้ง ถ้ามีโอกาสก็คงจะปั้นเพิ่มนะครับอันนี้ล่วง turn นี้
โดนอันติ มาตะขาบวันศุกร์
หลักๆก็อัด damage ไปหลักๆเลยครับจนถึงด่านสุดท้ายและด่านสุดท้ายก็ เน้น heal นะครับเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง
ตะขาบวันนี้ก็มี จุดเด่นหลายอย่างนะมันก็โจมตีแรงด้วยแล้วก็มี
อ๋อ
skill ต้านทาน
รอบนี้พอดีไม่ได้อัดตอนสุ่มสแกนไปโชคดีเนี่ยอันนี้คือโชคดีสุ่ม3ครั้งก็คือได้ 60% เลยติดทุกครั้งนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เสียเพชรสักเพชรเลยนะ
ได้
อ่ะ อย่างนี้นะครับก็เรียงตัวเหมือนเดิมครับ1 1 2จริงๆอันนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงตัวก็ได้ครับเพราะว่ามีค่าเท่ากันจะ1 2 3 4 5ยังไงก็ได้
แต่มันตีแถวหน้าไม่ใช่
ใช่แต่มันก็จะมีตีหมู่ด้วยแล้วก็ถ้าจริงๆหลักๆอ่ะเอาตัวไปยืนตัวถึกๆอ่ะไปยืนแถวหน้า
เทิร์นแถวหน้า
ใช่
กับตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเช่นเอากาโร่ไว้ข้างหน้าก็คือ damage มันเบา
ใช่แล้วก็มันเขาเรียกนะมีไม่ย่อท้อด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะเป็นการลำดับการออกตัวก็ให้เป็นหน้ากากก่อนออกก่อนบอลทองตีบทขยี้แล้วก็ซอมบี้แมนดูดเลือดเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิม เซตนี้อยู่ยงคงกระพันนะ ตั้งแต่โบลอสยันตะขาบ
ก็เป็นเซตสู้บอลนะครับ ก็แต่ว่าตะขาบตัวนี้จะมีนี่ครับจะมีสะท้อนด้วยนะที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของมันยิ่งตีแรงยิ่งต้องมีเลือดเยอะ
ใช่ อันนี้ครับมันตีหมู่ไปอันนี้ก็
เป็นบทขยี้ในทีม นี่แต่ว่า โอกาสบล็อกของมันสูงมากๆเลยนะ
ไม่ใช่สูงมากมันคือ 100% มันคือบล็อก
100% เลยใช่ปะ
100%
แต่อย่างในเกมอย่างตัวของที่ ปู่ซิลเวอร์แฟงมีเนี่ยมันก็ยังแบบบอกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
มันมาเพิ่มอัตราบล็อกแต่ไม่ได้ 100%
แต่นี้ 100%
หรือว่าลอย
ไม่รู้ว่า
<laughs> ไม่ร้อยดิเขาทำข้อมูลนะ
มัน หรอแต่เหมือนบล็อกติดทุกครั้งเลยนะอันนี้ทำอะไรมากไม่ได้นะครับอันนี้เรียงยังไงก็เหมือนกันนะครับเลือดอันไหนเท่ากันหมดนะครับไม่มีผลเพราะว่าพอขึ้นเฟส3เนี่ยสะท้อนยังไงก็ตายเรียบนะครับ
ใช่ไหม
อันเนี้ยผมจะลองเอาดรจีนัทมาให้ดูนะครับพอดีผมไม่ได้ปั้นดรจีนัทนะครับ เดี๋ยว turn เนี่ยผมจะลองดรจีนัทมาแทนฟูเคเก่านะเพื่อรีด damage นะ แต่กลายเป็นว่าตัวของผมอะยืนไม่ค่อยอยู่นะเพราะโจมตีผมแรงขึ้นตั้ง 30% นะครับแล้วตัวของผมเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะมากก็กลายเป็นว่า ตัวผมเนี่ยยืนไม่ค่อยอยู่นะครับตายเลือดลดเยอะละกันเดี๋ยวลองดูนะครับ
ว่าไงกันนี้ก็คือยอมเสียดรจีนัสใน turn นี้ไป
ใช่แล้วก็เหมือนมีตัวใดตัวหนึ่งแบบเลือดลดเยอะ
แต่ว่ามันเพิ่ม damage ไงเห็นไหม
ใช่
ก็ถือว่าทดแทนการที่ดรจีนัสไม่ได้ตีได้
ก็ไม่คุ้มอ่ะผมบอกเลยไม่คุ้มนะไม่คุ้ม
ไม่ถ้าเทียบกับฟูเกเกาตี damage ฟูเกเกาก็ไม่ได้แรงหรอก
ไม่ใช่แต่ว่า พอขึ้น turn ที่4มาสะท้อนเดี๋ยวลองดูไป
อ๋อ <laughs> damage ก็รุนแรงอยู่ดี
เพราะเนี่ยพอเดี๋ยวหลังจากนี้เลือดจะเหลือแค่ประมาณ 20-30% น้อยมากเกือบตายหมดอ่ะ
เดี๋ยวลองดู turn ที่มันสะท้อนนะ นึกภาพว่าถ้าไม่มีซอมบี้แมนเป็นเกียโรไม่ได้เกียโรไม่ถึง
เนี่ยเห็นไหมเลือดใกล้ตายเกือบหมดแล้วเนี่ย พอบอสมันตีแรงมากลองดูดิเกือบตายหมด เห็นไหมกาโร่ล้มเนี่ยเห็นไหม
กาโร่ล้ม
คือถ้ามี ผู้เคเก่าเนี่ยกาโร่ผมอาจจะไม่ล้มก็ได้นะ
อันนี้คือเคสที่ไม่ดีใช่ไหม
อันนี้คือเคสที่แย่ที่สุดเลย และอันเนี้ยคือ ผมไม่ได้เรียงเอายุงขึ้นก่อนด้วยเดี๋ยวลองดูนะครับ
จะลอง
อันนี้คือเคสที่ไม่ดีนะครับก็คือหน้ากากหวานเข้าไปตบเนี่ยสะท้อนทีเดียวก็คือจบเกมเลยครับ
แล้วเมื่อกี้คอซอมบี้แมนเลี้ยงไม่ครบด้วยนะอันนี้คือไม่ เป็นเหตุที่แบบไม่ได้ตั้งใจอัดอย่างรุนแรงเมื่อกี้ก็คือไปกิ
เนี่ยล้มลวก
นข้าวเสร็จแล้วรีบมาอัดก่อนที่จะมา stream เลย
เนี่ยล้มหมดเนี่ยครับอันนี้
ล้ม อันนี้คือกรณีที่จัดทีมแย่ที่สุดนะ
ไม่ดี ไว้เราทำคลิปอีกทีนึงที่มันครบ4ไม่แต่นั้นดันเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ 90M เพราะว่า มันได้แค่ 40%
อารมณ์ว่าจริงแล้ว2 turn แรกอ่ะก็ได้ damage 90M แล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าดัม boost damage แค่ 40% เนี้ย3 turn แรกอ่ะจะได้ ต้องตีถึง3 turn ถึงจะได้ damage 90M ประมาณนั้น
เห็น damage ที่ได้นะครับก็
อันนี้ก็ อยู่อันดับ 12 ถือว่าไกลหน่อยเพราะว่า
12 ก็ไม่แย่
เลือดน้อยแล้วเราตีแบบตอนแบบดึกๆแล้วนะครับ เพราะงั้นก็จะอยู่นะครับประมาณก็ยังติดอยู่ในประมาณหลัก top 10 โอเคไหม
ได้กล่อง S แน่ๆนะครับ เนี่ยครับก็กล่อง
นี่ครับ current S
S
ก็ require แค่ 2.7 270 ล้าน
278 M พอดีอะ
ก็ถือว่าการันตีได้นะครับผม ก็วันนี้เราพูดปิดลองฝึกพูดปิดสิ
ก็สวัสดีครับ
<laughs> บอกว่าแบบอะไรวะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่ใช่แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอลาไปก่อนอะไรอย่างนี้
อ๋อสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่ดิสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันหน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ